ซึ่งผมได้การ์ดวาดอนมานะครับเพิ่ง drop นะครับเพิ่ง drop เลยนะผมปล่อยตอน 10 โมงเช้านะใช้ระยะเวลามาประมาณ 6 ชั่วโมงนะก็สามารถ drop วาดอนได้
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมฟาร์มได้ยังไงนะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลในการนำไปแชร์หรือนำไปเป็นให้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่พยายามที่จะฟาร์มการ์ด
พูดนะครับในเรื่องของการฟาร์มการ์ดนี่แหละผมจะไม่หนีจากการฟาร์มการ์ดนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับมีการ์ดตกถึงผมอีกแล้วครับเป็นการ์ดใบที่ 2 ได้เข้ามาในชีวิตนี้นะครับผม ก็ จากคลิปที่แล้วนะครับมันทำให้เป็นดราม่าที่สุดนะ <laughs> ที่ผมพูดว่านะครับผมการเก็บ Odin Blessing นะเยอะๆนะครับผมแล้วก็ไปฟาร์มเนี่ยมันจะทำให้อัตราการได้การ์ดมันจะเพิ่มขึ้นนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะว่ามีเพื่อน บางส่วนนะครับที่บอกว่าไปถามแอดมินนะครับไปถามแอดมินมาบอกว่าไม่เกี่ยวกันนะครับผมไม่เกี่ยวกันนะการเปิด Odin Blessing ไม่เกี่ยวกันกับอัตราการ drop การ์ดนะครับผมซึ่งก็เป็นจริงนะครับจริงๆตามนั้นเลยนะ ก็จริงๆแล้วมันก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงนะครับผมแต่วันนี้นะครับ ตั้งแต่ตอนเช้ามานะครับผมก็เลยว่าถ้าขึ้นอยู่กับดวงงั้นผมต้องหาตัวเลขหรืออะไรนะครับเพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับว่า จะวัดดวงกันยังไงนะครับผม งั้นก็ไม่ใช้ Odin Blessing นะ ซึ่งผมได้การ์ดตัวนี้มาครับผมนี่เลยวาดอนนะครับซึ่งผมได้การ์ดวาดอนมานะครับเพิ่ง drop นะครับเพิ่ง drop เลยนะผมปล่อยตอน 10 โมงเช้านะครับผมก็ใช้ระยะเวลามาประมาณ 6 ชั่วโมงนะก็สามารถ drop วาดอนได้นะครับผมวาดอนก็ เป็นค่า stat ที่เพิ่ม Physical Attack นะครับบวก 3% แล้วก็ Final Physical Damage บวก 3% เลยทีเดียวนะเป็นการ์ด End Game นะครับผมซึ่งการ์ดแรกผมได้ตัวนี้มานะครับไอ้เจ้าตัวไข่ดาวนะที่มัน drop ให้ผมนะครับ Physical Crit บวก 6% นั่นเองนะครับและก็การ์ดตัวนี้เป็นการ์ดที่2นะครับที่ได้ติดต่อกันเลยนะ แล้วทีนี้นะครับผมก็ได้พิสูจน์ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับผมก็เลยปล่อยฟาร์มการ์ดตัวนี้มาตั้งแต่เช้านะก็ใช้เวลา 6 ชั่วโมงนะครับผมก็พยายามหาตัวเลขนะครับผมหาตัวเลขที่ผม ฟาร์มนะผมใช้ตัวนี้ยึดครับผม เลขเมื่อเช้าที่ผมใช้ยึดนะครับผมนี่ผมใช้ ตัวนี้นะครับเครสนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับดราม่าหน่อย ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าผมอ่านเครส คำว่าเครสผิดนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันก็คือเครสนะครับที่ผมออกเสียงผิดนะต้องขอขอบคุณมากนะครับทำให้ผมสามารถปรับปรุงตัวเองนะครับได้นะโอเคครับผมเป็นคอมเมนต์ที่มีคุณภาพมากครับผมโอเคผมก็ใช้นะครับ ตัวเลขนี้นะเมื่อเช้าผมมีอยู่400,000นะครับ ผมมีอยู่ 400,000 ซึ่งตั้งแต่เช้ามาถึง 6 ชั่วโมงนะผมฟาร์มเจ้าตัว monster ตัววาดอนนะครับไปอยู่ที่ 100,000นะครับ 14,000นะครับ ก็ทำให้ผมได้ drop การ์ดตัวนี้มานะอาจจะเป็นในเรื่องของการโชคดีของผมก็ได้นะครับเป็นดวงของผมก็ได้นะแต่ผมพยายามที่แบบว่าพยายามหาตัวเลข มาพิสูจน์นะครับว่าผมจะฟาร์มมอนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้อันนี้เป็นข้อมูลนะครับข้อมูลที่นำมาให้กับเพื่อนๆเฉยๆนะว่าตัวเลขจริงๆแล้วมันสามารถเทียบได้หรือไม่ได้นะครับแต่มันไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ drop ก็เพื่อนๆก็ได้ไปคุยกับแอดมินไปแล้วนะครับว่า มันไม่ได้เกี่ยวกันนะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมฟาร์มได้ยังไงนะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลในการนำไปแชร์หรือนำไปเป็นให้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่พยายามที่จะฟาร์มการ์ดอยู่นะซึ่งเมื่อเช้านะครับผมก็ได้ลองว่า อันดับแรกนะครับที่ผมคิดว่าดวงอ่ะจริงๆอยู่แล้วนะครับดวงมันจริงๆอยู่แล้ว 99% นะครับแต่ 1% นะครับที่ผมคิดว่า 1% มันต้องเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะผมก็เลยมองว่างั้นเราเอา 1% คือสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมจะทำให้เรา สามารถ drop การ์ดได้จริงนะครับอันนี้จริงๆนะเพื่อนๆก็หลายคนก็ใช้วิธีนี้อยู่นะครับ สิ่งแวดล้อมยังไงครับผมมาตรงนี้นะครับ ผมมาหาแล้วนะ ตำแหน่งไหนดีว่าผมก็เลยเลือกนะครับตำแหน่งที่ไม่ค่อยมีตี้เยอะหรือมีคนเยอะนั่นเองนะครับผมก็จะสลับ channel ไปเรื่อยๆนะไปหาจุดที่มันดีนะครับ ผมมาถึงจุดนี้นะเมื่อเช้านะผมฟาร์มมา6ชั่วโมงนะครับเนี่ยจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับเนี่ยจุดที่เพื่อน mage ที่เล่นอยู่นะนี่เนี่ยจุดนี้ครับผมซึ่งจุดที่ เราสามารถโจมตี monster ได้หลายตัวนะครับและก็ไม่มีคนที่มาแจมกับเรานะ ทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้กับ monster ได้หลายตัวขึ้นทำการ kill monster ได้หลายตัวขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เลยเลือกตรงนี้ดู แล้วทีนี้ผมก็ปล่อยฟาร์มนะครับ การปล่อยฟาร์มผมก็อย่างเช่นคลิปที่แล้วที่ผมพูดไว้นะครับผมก็จะทำเป็นปาร์ตี้นะ ผมก็จะเลือกปาร์ตี้ใกล้เคียงนะครับผม ปาร์ตี้ใกล้เคียงแล้วก็ อัตโนมัตินะครับตั้งอัตโนมัติมัดไว้นะ ก็จะมีปาร์ตี้มาเรื่อยๆนะครับหลายคนที่ทำ บางคนก็บอกว่าฟาร์มคนเดียวดีกว่านะครับฟาร์มแบบปาร์ตี้ดีกว่านะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับแต่ผมแบบประมาณว่าต้องการเก็บเขา เรื่องของ monster นะครับว่าเราจะเก็บเขาของ monster ได้กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวนะครับ ผมก็เลยต้องการแบบว่างั้นเราเอาปาร์ตี้ดีกว่านะครับผมก็เลยอย่างเงี้ยครับผมก็เลยกดจับคู่อัตโนมัติแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเผื่อมีคนที่เขามาแจมใช่ไหม เผื่อผมฟาร์มอยู่ตรงนี้แล้วมีคนมาแจมนะครับอีกคนหนึ่งเนี้ย ทำให้เรานะครับทำให้เราโอกาสการ drop ไม่ได้ drop หาคนอื่นแต่ drop คนในตี้ก็ยังดีใช่ไหมผมก็เลยคิดอย่างนี้นะ ผมนี่แหละผมก็เลยคิดอย่างนี้ดีกว่าที่เขาไม่ได้อยู่ตี้กับเรานะแล้วมาฟาร์มกับเราเนี่ยโอกาส drop การ์ดเรายิ่งห่างไปใช่ไหมผมก็เลยทำแบบนี้นะครับแล้วทีนี้ ผมเลือกแบบนี้นะครับผมก็จะเลือกไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะแต่ว่าผมจะเลือกตั้งแต่ Channel 12 11 10 ลงมาเรื่อยๆนะครับจนที่จะหาตำแหน่งที่มันดีที่สุดนะผมจะไม่เลือก Channel ที่ 1 2 3 ไล่มาอย่างนี้นะผมจะเลือกตั้งแต่นี้ครับเพราะว่าผมคิดว่า ตำแหน่ง Channel 1 2 3 เนี่ยผมว่า ติดอยู่แล้วเต็มอยู่แล้วนะครับคนเยอะมากนะแต่ผมก็เลยเลือกแบบสุดท้ายขึ้นไปนะครับก็เลยได้ตำแหน่งที่ดีนะครับผมก็เลยฟาร์มยาวๆมาเลยเมื่อเช้านะครับใช้เวลา6ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมก็ได้การ์ดตัวนี้มาแล้วนะครับก็น่าจะได้ใช้ยาวๆเลยนะครับโอเคเป็นวาดอนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทางเซิร์ฟนะครับให้ผม drop มาอีกแล้วนะครับอาจจะเป็นดวงกับผมก็ได้นะผมไม่รู้นะครับแต่ว่าผมคิดว่านะ ก็ตำแหน่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดในการฟาร์มผมว่าตำแหน่งนี่แหละ ตำแหน่งหรือ location นี่แหละ เป็นจุดสำคัญนะครับผมอย่าไปแบบไปมั่วตี้กับคนอื่นนะครับผมว่าโอกาส drop ยิ่งห่างเราออกไปนะ ผมว่าอยู่แบบนี้ ดีกว่าแล้วก็สร้างตี้ของเราเองนะครับสร้างอัตโนมัตินะเผื่อมีคนมาแจมเขาก็จะเข้าตี้กับเราเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ปล่อยยาวๆไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็เช็คตลอดว่ามีใครมามั่วกับเราไหมมีเราก็ได้เปลี่ยน channel ไปเรื่อยๆนะก็ประมาณนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลนะครับที่ผมได้ลองมาแล้วแล้วก็เจอมาแล้วนะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผม คลิปก่อนก็ดราม่ากันไปเยอะนะ <laughs> ดราม่ากันไปเยอะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า เพื่อนๆคนที่รู้นะครับคนที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับคนอื่นนะครับเป็นประโยชน์นะให้กับคนอื่นแล้วก็ผมพูดในเรื่องไหนที่มันเป็นบิดเบียนไปนะครับไม่ถูกต้องเพื่อนๆก็สามารถติเตือนกันได้นะครับเพื่อทำให้ก่อเกิดประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆนะที่เล่น Ragnarok X Next Generation กันทุกคนนะครับผมอันนี้จะเป็นชุมชนที่ดีมากนะครับผมต้องการแบบนี้นะไม่ใช่แบบมาเกียนเพื่อให้เกิดเสียหายอันนี้ มันไม่ค่อยได้เกิดประโยชน์อะไรหรอกครับเพราะว่า มันก็ไม่ได้แบบมีอะไรมันแค่ตอบสนองอารมณ์ของคนบางคนเฉยๆใช่ไหมแต่ถ้าบางคนมาปุ๊บมาบอก เหตุผลหรือข้อมูลนะครับที่ตัวเองรู้อย่างนี้มันจะทำให้ชุมชนแบบดีขึ้นครับผมและทำให้ทุกคนสามารถแบบ รู้เรื่องข้อมูลที่คนอื่นไม่รู้นะครับผมคนอื่นไม่รู้เราไม่รู้อย่างเงี้ยเราเอามาแชร์กันมันก็จะเป็นเรื่องดีโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้นะในการล่าการ์ดนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวขอฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้าครับผม